ผมไปอยู่อิสราเอล เกือบ9 เดือน นะครับไปทั้งครอบครัวเป็นพยานนิดหนึ่งตรงนี้ก็ได้นะครับว่าเวลาพระเจ้าทำพระเจ้าทำแบบอัศจรรย์ และพระเจ้าทำเกินความเข้าใจ รู้ไหมว่าทำไม
ไม่ค้าง
ผมไปอิสราเอลครั้งแรกปี 2009 13 คน อนุชน 13 คน และผมกลับมาผมได้รับนิมิตจากพระเจ้าเดี๋ยวค่อยอธิบายต่อไป เมื่อผมกลับมาที่ประเทศไทยผมได้เริ่มต้นการอธิษฐานอวยพรอิสราเอลครั้งแรก ตอนแรกก็มีคนมา13 คน หลังจากนั้น เหลือคนเดียว แต่ผมก็ยังทู่ซี และบ้าอยู่เดียว ได้เริ่มพันธกิจโยชูวาประเทศไทย ในการอธิษฐานและหน้าที่ของผมก็คือ เชื่อมคริสตจักรกับอิสราเอล เพราะมันเกี่ยวข้องกับแผนงานในยุคสุดท้าย
แต่ว่าเขียน
เพราะว่าผมไปที่กำแพงเยรูซาเล็มจริงๆอธิษฐานที่ไหนก็ได้แต่ยอมรับเลยว่าไม่ เอาจริงๆนะใช่ไหมอาจารย์เราอธิษฐานในเยรูซาเล็มมันสัมผัสมันมีการสัมผัสการทรงสถิตจริงๆอย่าหาว่า อะไรกระแดะเลย นะครับอย่าหาว่ากระแดะเลยมันจริงๆนะอย่าให้อย่าคือขอโทษทีอธิษฐานที่ไหนก็ได้ แต่เมื่อผมอธิษฐานในสุดพระเจ้าก็นำผม พระเจ้านำผมแล้วบอกว่า พระเจ้าผมอยากเห็นการฟื้นฟูในประเทศไทยทำไง สิ่งหนึ่งที่พระเจ้าบอกกับผมบอกว่าจงนำประชากรของเรากลับคืนสู่มาตรฐานของเรา แล้วทำยังไงผม พอพูดถึงมาตรฐานเดี๋ยวก็หาว่าโอ้โหอาจารย์เด่นมีมาตรฐานจังอะนะครับมีมาตรฐานก็ผมก็แหม แต่บอกว่าการนำคนเข้าสู่มาตรฐานของพระเจ้า คือการนมัสการในการทรงสถิตของพระองค์ อยู่ในการทรงสถิตของพระองค์ และพระวิญญาณบริสุทธิ์จะนำเราไปสู่มาตรฐานของพระองค์เอง มันไม่ต้องพยายามทำตามกฎบัญญัติ ให้มันเป็นชีวิต นะครับ